เมืองไทยอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสงสัยเราคงจะต้องหาหมวกสักใบหนึ่งมากันแดดให้เรากันหน่อยแล้วล่ะค่ะไม่งั้นเนี่ยนะคะหน้าของคุณผู้ชมเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยฝ้าและกระนะคะก็คงจะไม่ดีใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าใครมีหมวกแค่ใบเดียวนะคะสวมใส่กับเสื้อยืดเรียบๆเสื้อเชิ้ตหรือว่าไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือกระโปรงนะคะก็สามารถสร้าง character ให้คุณได้ง่ายๆเองค่ะและถ้าคุณมีหมวกสักใบเท่ๆที่เหมาะกับคุณเองก็สามารถทำให้มีสไตล์ขึ้นมาอีกเยอะเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะแล้วร้านหมวกน่ารักน่ารักที่ติวจะพาทุกๆคนมาช้อปปิ้งกันในวันนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่นี่เลยค่ะศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด ชั้นที่สองซึ่งตอนนี้นะคะติวเองก็ยืนอยู่หน้าร้านตอนนี้แล้วทางร้านนี่ป้ายร้านอยู่ข้างหลังเลยค่ะชื่อ Re-Edit นั่นเองซึ่งทางคุณโรจน์เจ้าของร้านนะคะก็บอกคอนเซปต์ที่น่ารักน่ารักกับติวไว้ว่าทางร้านเนี่ยจะนำเอาสิ่งของที่มีอยู่แล้วนะคะนำมาปักหรือว่า paint ใหม่เป็นลวดลายธรรมชาติหรือว่าเป็นรูปสัตว์ที่น่ารักน่ารักนะคะแต่ว่าจะเก๋มากขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ แม้ว่าทางร้านนะคะจะมีสินค้าที่น่าสนใจมากมายนะคะแต่ว่าที่สะดุดตาติวที่สุดก็คืออยู่ตรงนี้นั่นก็คือหมวกนั่นเองนะคะนี่เลยหมวกของทางร้านนี้ถือว่าเป็น signature เลยนั่นก็คือการ paint นะคะหรือว่าจะเป็นใบนี้ก็จะมีการปักแบบนี้แล้วก็สีสันต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเหมาะกับซัมเมอร์ช่วงเวลาอย่างนี้เป็นที่สุดค่ะนี่
ถ้าเราเป็นคนที่มีผิวขาวและมีสีผมดำธรรมชาติ ควรเลือกหมวกสีสว่างๆอย่างสีขาว ครีม เหลือง ฟ้า ชมพู จะช่วยขับใบหน้าให้สดใสโดดเด่น และไม่ควรเลือกสีหม่นๆอย่างสีเทาเข้มหรือสีน้ำตาลเข้มนะคะ สำหรับสาวๆที่มีผิวขาวและผมโทนสีน้ำตาลหรือสีโทนอ่อนๆ สีของหมวกที่เหมาะกับเราคือสีโทนเข้ม อย่างสีดำ แดง กรมท่า จะช่วยขับผิวได้ดีกว่าค่ะ ใครที่ผิวคล้ำไม่ว่าสีผมจะเป็นสีไหน แนะนำให้เลือกใส่หมวกสีอ่อนๆไว้นะคะ โดยเฉพาะสีขาวครีม รับรองว่าจะทำให้เราดูเด้งขึ้นมาอย่างแน่นอนค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะหลายๆ คนก็คงจะรู้เคล็ดลับในการเลือกหมวกหลาย ๆ สไตล์กันไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ยังได้มาช้อปปิ้งร้านหมวกแสนเก๋แบบนี้อีกด้วยสำหรับคราวหน้านั้นติวจะพาไปช้อปปิ้งที่ไหนช้อปปิ้งอะไรนั้นต้องติดตามให้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ